คุณเคยกินถั่วลิสง แล้วรู้สึกแน่นท้อง ผื่นขึ้น หรือหัวใจเต้นเร็วไหมครับ หลายคนไม่รู้เลยว่า ถั่วลิสงถ้ากินคู่กับอาหารบางอย่าง อันตรายยิ่งกว่าที่คิด เพราะมันอาจทำให้เกิดการสะสมสารพิษในตับ กรดไหลย้อนรุนแรง หรือเพิ่มการอักเสบในร่างกายแบบเงียบๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสุขภาพดีอายุยืนครับ เราจะมาเปิดเผยความจริงของถั่วลิสง สารพิษอันตรายที่อาจมาพร้อมกับมัน และเกริ่นนำถึงสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรกินคู่กันเด็ดขาด เนื้อหาในคลิปนี้เรามีการกลั่นกรอง เรียบเรียงเป็นอย่างดี ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ด้านสุขภาพทั่วไปเท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อใช้แทนคำแนะนำจากแพทย์ เสียงบรรยายและเนื้อหาบางส่วน สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยี AI เพื่อความเข้าใจง่าย และให้ข้อมูลเชิงความรู้เท่านั้น ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ก่อนปฏิบัติตามทุกครั้งครับ ถั่วลิสงถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดในกลุ่มถั่ว เพราะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ยอดเยี่ยม โปรตีนสูง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ดีต่อกล้ามเนื้อ ไขมันดี เป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งดีต่อหัวใจและหลอดเลือด ใยอาหารและวิตามิน มีใยอาหารสูง ช่วยระบบขับถ่าย และมีวิตามินอ e ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แต่คุณค่าเหล่านี้ก็มาพร้อมกับด้านมืดที่เราต้องตระหนักถึง นั่นคือ ความเสี่ยงในการปนเปื้อนเชื้อรา หรือโม ถั่วลิสงเป็นพืชที่ปลูกใต้ดิน ซึ่งสภาพแวดล้อมที่ชื้นและอับเหล่านี้ทำให้ถั่วลิสงมีโอกาสปนเปื้อนเชื้อราได้ง่ายกว่าถั่วชนิดอื่น เชื้อรา Aspergillus flavus นี่คือชื่อของเชื้อราตัวร้ายที่ชอบเจริญเติบโตบนถั่วลิสงที่ถูกเก็บเกี่ยว และเก็บรักษาในที่ชื้น หรือถั่วลิสงที่เก็บไว้นานเกินไป พิษอะฟลาท็อกซิน เชื้อราตัวนี้ไม่ได้อันตรายด้วยตัวมันเองครับ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ สารพิษอะฟลาท็อกซิน ที่เชื้อราสร้างขึ้นมา พิษต่อตับอะฟลาท็อกซิน เป็นสารที่ได้รับการจัดอันดับว่า เป็นสารก่อมะเร็งตับที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งในโลก มันจะเข้าทำลายเซลล์ตับอย่างช้าๆ เมื่อสะสมในปริมาณมาก และนี่คือความเสี่ยงหลักที่ทุกคนที่บริโภคถั่วลิสงต้องระวัง เมื่อถั่วลิสงมีความเสี่ยงที่จะมีอะฟลาท็อกซินอยู่แล้ว การทานคู่กับสิ่งต้องห้ามบางชนิด จะเป็นการเพิ่มภาระและเพิ่มความเสียหายต่อร่างกายอย่างทวีคูณ สิ่งต้องห้ามที่ 1 แอลกอฮอล์ การทานถั่วลิสงที่อาจปนเปื้อนคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ตับต้องทำงานหนักถึง 2 เท่าในการกำจัดสารพิษ ซึ่งเร่งให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์ตับ สิ่งต้องห้ามที่ 2 ไขมันและน้ำตาลแปรรูป การนำถั่วลิสงไปแปรรูปในรูปแบบขนมหวาน เนยถั่วราคาถูก หรือการทอดด้วยน้ำมันเก่าซ้ำๆ จะเปลี่ยนถั่วลิสงที่ดี ให้กลายเป็นอาหารที่ทำร้ายหลอดเลือดและหัวใจอย่างรวดเร็ว ถั่วลิสงเป็นอาหารที่ดี แต่มีภัยเงียบคืออะฟลาท็อกซิน ที่มากับการจัดการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และความเสี่ยงนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณทานมันคู่กับสารที่ทำร้ายตับและหลอดเลือด
เราจะมาเจาะลึกที่พิษมัจจุราชตัวนี้อย่างละเอียดครับ เพราะการเข้าใจกลไกการทำลายของมัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของคุณ พิษอะฟลาท็อกซินไม่ใช่แค่ทำให้ท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษทั่วไปนะครับ มันคือสารก่อมะเร็งตับที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งในโลก ความน่ากลัวคือ เรามองไม่เห็นมัน มันไม่มีรส และมันไม่ได้ทำให้คุณป่วยทันที เรามาดูกันว่า พิษนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในถั่วลิสงเก่า และมันทำลายเซลล์ตับของคุณอย่างช้าๆ ได้อย่างไร อะฟลาท็อกซินไม่ได้อยู่ในถั่วลิสงตั้งแต่แรกครับ แต่เกิดจากความผิดพลาดในการจัดการ เชื้อรา Aspergillus flavus พิษนี้สร้างขึ้นจากเชื้อราที่ชื่อว่า Aspergillus flavus Aspergillus flavus เชื้อรานี้เจริญเติบโตได้ดีในสภาวะที่มีความร้อนและชื้นสูง ซึ่งเป็นสภาวะที่พบได้ง่ายในระหว่างการเก็บเกี่ยวที่ไม่ถูกสุขลักษณะ หรือการเก็บรักษาถั่วลิสงไว้ในโกดังที่อับชื้น ถั่วลิสงที่เก็บไว้นานเกินไป ถั่วลิสงที่มีรอยแตก หรือถั่วลิสงที่ขึ้นราจนมองเห็นได้ชัด คือสัญญาณเตือนภัย แต่สิ่งที่อันตรายกว่า คือการปนเปื้อนในระดับต่ำที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อะฟลาท็อกซินมีความทนทานต่อความร้อนสูงครับ การนำถั่วลิสงไปคั่วหรือทอด จึงไม่สามารถทำลายพิษนี้ได้ทั้งหมด เมื่อเราทานอาหารที่มีอะฟลาท็อกซินปนเปื้อนเข้าไป พิษจะถูกส่งตรงไปยังตับ ตับของเราทำหน้าที่เป็นโรงงานดีท็อกซ์ของร่างกาย เมื่อพิษเข้าสู่ร่างกาย ตับจะพยายามทำลายมัน ปัญหาคือเมื่อตับพยายามทำลายอะฟลาท็อกซิน มันจะสร้างสารตัวกลางที่อันตรายขึ้นมา สารตัวกลางนี้จะเข้าไปทำลาย DNA ในเซลล์ตับโดยตรง เมื่อ DNA เสียหาย เซลล์ตับจะเริ่มกลายพันธุ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดมะเร็งตับในระยะยาว การสะสมพิษในปริมาณน้อยๆ แต่สม่ำเสมอเป็นเวลาหลายปี คือสิ่งที่ทำให้ความเสี่ยงนี้ค่อยๆ เพิ่มสูงขึ้นอย่างเงียบๆ นอกจากผลกระทบต่อตับแล้ว พิษร้ายนี้ยังส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วยครับ การสัมผัสกับอะฟลาท็อกซินอย่างเรื้อรัง มีเพียงแต่ทำให้เกิดมะเร็งเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ทำให้ร่างกายต่อสู้กับการติดเชื้อ และโรคต่างๆ ได้ยากขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ แม้จะไม่สามารถตรวจพิษได้เอง แต่เราสามารถลดความเสี่ยงได้ หากคุณได้กลิ่นอับชื้นหรือเหม็นหืนจากถั่วลิสง ให้ทิ้งทันทีครับ นั่นเป็นสัญญาณการเจริญเติบโตของเชื้อรา หากถั่วลิสงมีสีคล้ำกว่าปกติ หรือมีผงสีเขียวหรือเหลืองติดอยู่ อย่าเสี่ยงทาน เก็บถั่วลิสงในที่แห้งสนิทเสมอ หากเป็นไปได้ การเก็บถั่วในตู้เย็นหรือช่องแช่แข็ง จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ดีที่สุด อะฟลาท็อกซิน คือพิษที่มองไม่เห็นที่มาพร้อมกับถั่วลิสงที่เก็บรักษาไม่ดี มันมีเป้าหมายคือตับของคุณ และมีกลไกทำลายที่น่ากลัว การรู้เท่าทัน และใส่ใจในการเลือกซื้อและเก็บรักษา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
เราจะมาเจาะลึกที่สิ่งต้องห้ามชนิดแรกที่ถูกนำมาทานคู่กับถั่วลิสงบ่อยที่สุด และเป็นการจับคู่ที่เป็นอันตรายต่อตับอย่างยิ่งครับ นั่นคือแอลกอฮอล์ ถั่วลิสงคั่วเกลือ หรือถั่วทอดกรอบๆกับเบียร์เย็นๆสักแก้ว คือชุดอาหารว่างสุดคลาสสิกตามร้านอาหารหรือวงสังสรรค์ แต่คุณทราบหรือไม่ว่าในความอร่อยนั้น คุณกำลังรวมพิษสองชนิดเข้าด้วยกัน และส่งตรงไปยังตับของคุณ เราจะอธิบายว่าทำไมการทานถั่วลิสงที่อาจปนเปื้อนอะฟลาท็อกซิน คู่กับแอลกอฮอล์จึงเป็นการเพิ่มภาระหนักให้กับตับอย่างมหาศาล ตับของเราทำงานเหมือนกับโรงงานดีท็อกซ์แต่มีลำดับความสำคัญในการทำงาน แอลกอฮอล์คือสารพิษด่วน เมื่อคุณดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป ร่างกายจะถือว่ามันเป็นสารพิษที่มีความเร่งด่วนสูงสุดที่ต้องกำจัดออก ตับจะหยุดการทำงานอื่น ๆ ชั่วคราว เพื่อระดมสรรพกำลังมาจัดการกับแอลกอฮอล์ให้เร็วที่สุด อะฟลาท็อกซินรอคิว หากคุณทานถั่วลิสงที่ปนเปื้อนอะฟลาท็อกซินเข้าไปพร้อมกัน พิษอะฟลาท็อกซินก็จะถูกส่งมาที่ตับเช่นกัน แต่เนื่องจากตับให้ความสำคัญกับการกำจัดแอลกอฮอล์ก่อน กระบวนการจัดการกับอะฟลาท็อกซินจึงถูกรบกวนหรือล่าช้าออกไป การรับมือกับพิษสองชนิดพร้อมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิษที่ส่งผลต่อตับโดยตรงนำไปสู่ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เซลล์ตับทำงานหนักเกินไป ตับต้องเผชิญกับสารพิษที่ต้องกำจัดถึง 2 แนวรบพร้อมกัน หากตับต้องจัดการกับอะฟลาท็อกซิน สารก่อมะเร็ง และแอลกอฮอล์ สารทำลายเซลล์ตับในเวลาเดียวกัน เซลล์ตับจะเกิดความเครียดและเสียหายได้ง่ายกว่าปกติมาก การวิจัยที่เชื่อมโยง มีงานวิจัยทางระบาดวิทยาที่แสดงความเชื่อมโยงที่น่ากลัวระหว่างการสัมผัสอะฟลาท็อกซิน ร่วมกับการบริโภคแอลกอฮอล์ พบว่าความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับจะสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับการได้รับพิษแต่ละชนิดแยกกัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพ การทานถั่วลิสงที่มีอะฟลาท็อกซิน เปรียบเหมือนการเหยียบเบรกในรถที่กำลังวิ่ง การดื่มแอลกอฮอล์เปรียบเหมือนการเหยียบคันเร่งไปพร้อมๆกัน ตับของคุณจึงอยู่ในสภาพที่ทำงานขัดแย้ง และเสียหายในที่สุด เพื่อให้คุณปลอดภัยจากความเสี่ยงนี้ มีข้อควรปฏิบัติที่ง่ายและชัดเจน ห้ามกินพร้อมกันเด็ดขาด หากคุณทราบว่าคุณจะดื่มแอลกอฮอล์ อย่าทานถั่วลิสง โดยเฉพาะถั่วที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือในเวลานั้น ทางเลือกที่ดีกว่า หากต้องการทานถั่วในวงสังสรรค์ ให้เลือกถั่วชนิดอื่นที่ไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนอะฟลาท็อกซิน เท่าถั่วลิสง เช่น อัลมอนด์ หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ และต้องแน่ใจว่าเป็นถั่วที่สดใหม่ และเก็บรักษาอย่างดี การทานถั่วลิสงที่อาจมีอะฟลาท็อกซินคู่กับแอลกอฮอล์คือระเบิดเวลาสำหรับตับ คุณกำลังเพิ่มภาระในการดีท็อกซ์และเพิ่มโอกาสที่เซลล์ตับจะเสียหาย และกลายพันธุ์เป็นมะเร็ง นี่คือการจับคู่ที่คุณควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งครับ
เราจะมาเจาะลึกที่สิ่งต้องห้ามชนิดที่ 2 ครับ ซึ่งไม่ได้อันตรายต่อตับโดยตรง แต่เป็นภัยเงียบที่ทำร้ายหลอดเลือดและหัวใจของคุณอย่างช้าๆ นั่นคืออาหารที่มีไขมันทรานส์และน้ำตาลสูงที่มาจากการแปรรูปถั่วลิสงครับ ผมขอให้คุณพิจารณาความจริงข้อนี้ ถั่วลิสงที่บริสุทธิ์คือแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ดีเยี่ยม แต่เมื่อถั่วลิสงมาอยู่ในรูปของเนยถั่วราคาถูก หรือขนมขบเคี้ยวทอดตามท้องตลาด มันกลายเป็นไขมันเลว เราจะมาอธิบายว่าการแปรรูป การเติมส่วนผสม และการทอดเปลี่ยนถั่วลิสงที่ดีให้เป็นภัยแพง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ถั่วลิสงครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่ถูกเติมเข้าไป และวิธีที่ถูกนำไปปรุง เนยถั่วราคาถูก เนยถั่วหลายยี่ห้อ โดยเฉพาะที่ไม่ใช่สูตรธรรมชาติ 100%มักจะมีการเติมไขมันเติมไฮโดรเจนบางส่วน หรือ partially hydrogenated oil เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และทำให้เนื้อสัมผัสข้นขึ้น มันชนิดนี้คือไขมันทรานส์ที่ถูกยกเลิกการใช้ในหลายประเทศแล้ว เนื่องจากมันเป็นไขมันที่อันตรายที่สุดต่อหลอดเลือด ภัยต่อหัวใจ ไขมันทรานส์ทำหน้าที่ 2 อย่างที่อันตรายต่อหัวใจ 1. เพิ่ม LDL หรือไขมันเลว คือไขมันที่สร้างคราบตะกรันในหลอดเลือด 2. ลด HDL หรือไขมันดี คือไขมันที่ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด การทานเนยถั่วที่มีไขมันทรานส์หรือถั่วทอดที่ใช้น้ำมันคุณภาพต่ำ จึงเป็นการเร่งให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตัน และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดในระยะยาว นอกจากไขมันทรานส์แล้ว น้ำตาลปริมาณมหาศาลที่ถูกเติมเข้าไป ก็เป็นสิ่งต้องห้ามที่ร้ายกาจไม่แพ้กัน ถั่วลิสงเคลือบน้ำตาล ขนมถั่วลิสงเคลือบ ถั่วตัด หรือเนยถั่วที่มีรสชาติหวานจัด มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น การบริโภคน้ำตาลในปริมาณสูงเป็นประจำ จะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในผนังหลอดเลือด เมื่อผนังหลอดเลือดอักเสบ ไขมันเลว หรือ LDL ก็จะเกาะตัวและสร้างคราบตะกรันได้ง่ายขึ้น วงจรอันตราย การรวมกันของไขมันทรานส์ที่เพิ่มไขมันเลว และน้ำตาลสูงที่เพิ่มการอักเสบ จึงเป็นวงจรทำลายหลอดเลือด ที่ผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่มีความเสี่ยงโรคหัวใจต้องหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องเลือกทานถั่วลิสงทั้งหมดครับ แต่คุณต้องเลือกทานในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด เนยถั่วธรรมชาติ 100% peanut มองหาฉลากที่ระบุว่าส่วนผสม ถั่วลิสง 100%เท่านั้น เนยถั่วประเภทนี้จะไม่มีการเติมน้ำมัน ไม่มีไขมันทรานส์ และไม่มีน้ำตาล ถั่วคั่วเอง ซื้อถั่วลิสงดิบที่ใหม่และไม่มีกลิ่นอับ แล้วนำมาคั่วหรืออบเองที่บ้าน การทำเช่นนี้เป็นการควบคุมคุณภาพ ลดความเสี่ยงอะฟลาท็อกซิน และลดการใช้น้ำมันเก่าที่อาจก่อให้เกิดไขมันทรานส์ได้ การจับคู่ถั่วลิสงกับไขมันทรานส์และน้ำตาลสูง ผ่านกระบวนการแปรรูป เปลี่ยนอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ให้เป็นตัวการหลักในการทำร้ายหลอดเลือดและหัวใจ จงอ่านฉลากอย่างระมัดระวัง และเลือกทานถั่วลิสงในรูปแบบที่ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด
เราได้เปิดเผยถึงภัยเงียบของถั่วลิสง ไม่ว่าจะเป็นอะฟลาท็อกซินที่ทำลายตับ หรือการจับคู่กับแอลกอฮอล์และไขมันทรานส์ที่เร่งความเสื่อมของร่างกาย เราเข้าใจถึงภัยร้ายแล้วคำถามสำคัญตอนนี้คือ เราจะยังสามารถทานถั่วลิสง อาหารโปรดที่มีประโยชน์นี้ได้อย่างสบายใจได้อย่างไร ผมจะมอบกฎเหล็ก 3 ข้อที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณสามารถเลือก เก็บ และทานถั่วลิสงได้อย่างปลอดภัยจากพิษ และหลีกเลี่ยงการจับคู่ที่เป็นอันตรายครับ กฎเหล็กข้อที่ 1 การเลือกซื้อและตรวจสอบ ความปลอดภัยเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกซื้อถั่วลิสง เน้นความสดใหม่และแหล่งที่เชื่อถือได้ เลือกซื้อถั่วลิสงจากร้านค้า หรือผู้ผลิตที่มั่นใจในคุณภาพการจัดเก็บ และมีการหมุนเวียนสินค้าเร็ว หลีกเลี่ยงการซื้อถั่วที่บรรจุในถุงพลาสติกใส แล้ววางตากแดดเป็นเวลานาน เพราะความร้อนและความชื้นจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของเชื้อรา ตรวจสอบด้วยประสาทสัมผัส ดู ถั่วต้องมีสีสม่ำเสมอ ไม่ควรมีจุดด่างดำ หรือมีผงสีเขียว เหลือง หรือเทา ซึ่งเป็นสัญญาณของเชื้อรา ดม สำคัญที่สุดคือต้องไม่มีกลิ่นอับชื้น หรือกลิ่นเหม็นหืนแม้แต่น้อย หากมีกลิ่นอับให้ทิ้งทันที เพราะนั่นอาจหมายถึงการมีอะฟลาท็อกซินปนเปื้อน เนยถั่ว เลือกซื้อเนยถั่วที่ระบุว่าถั่วลิสง 100% หรือไม่มีการเติมน้ำตาลและไขมันเท่านั้น กฎเหล็กข้อที่ 2 การเก็บรักษาที่ถูกต้อง การเก็บรักษาคือหัวใจสำคัญในการยับยั้งการผลิตอะฟลาท็อกซิน ศัตรูคือความชื้นและความร้อน เชื้อราจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ชื้น ดังนั้นเมื่อคุณซื้อถั่วลิสงมาแล้ว หากคุณไม่ได้ใช้ทั้งหมดในทันที เก็บไว้ในที่แห้ง เย็น และปราศจากความชื้น ควรเก็บถั่วลิสงไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิด หรือช่องแช่ฟรีซ การเก็บในอุณหภูมิที่ต่ำจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และช่วยยืดอายุของถั่ว กฎเหล็กข้อที่ 3 การจับคู่ที่ถูกต้อง เราจะทานถั่วลิสงได้อย่างไร โดยไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อตับและหลอดเลือด หลีกเลี่ยงการรวมพิษ ห้ามทานถั่วลิสงที่อาจปนเปื้อนคู่กับแอลกอฮอล์เด็ดขาด ทานคู่กับสารต้านอนุมูลอิสระ ควรทานถั่วลิสงคู่กับอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น ผัก ผลไม้ หรือชาเขียว เพราะสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะช่วยเสริมเกราะป้องกันให้กับเซลล์ตับในการต่อสู้กับสารพิษ เน้นการอบหรือคั่วเองที่บ้าน แทนการทอดหรือการใช้น้ำมันเก่า หรือไขมันทรานส์ และคุณสามารถตรวจสอบคุณภาพของถั่วได้ตลอดกระบวนการ ถั่วลิสงเป็นอาหารที่ดีและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่เราต้องมีความรู้และวินัยในการเลือกและบริโภค การปฏิบัติตามกฎเหล็ก 3 ข้อนี้ คือการแสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพตับ และหลอดเลือดของคุณเอง และช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากถั่วลิสงอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องภัยเงียบครับ หากเนื้อหานี้ได้มอบความรู้และแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยของอาหารให้กับคุณแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ช่องของเราไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ จำไว้ว่าการมีความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการเลือกอาหารเพื่อสุขภาพของคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ